สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับอ่าแน่นอนนะครับตาราง login ของเดือนมิถุนายนนะครับและก็เพิ่มโอกาสคู่เทพอ่าคู่เทพแน่นอนนะเป็นโยกับ เรนนะครับ อ่าวันนี้อยู่กันที่ ไอ ดี เก้านะครับอ่าตามที่บอกครับว่า ไอ ดี นี้นะครับเป้าหมายก็คือเดือนนี้อ่ะซึ่งรู้กันอยู่แล้วเล่ากันมาหมดแล้วนะครับแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเปิดเพราะว่าตั้งใจว่าสร้างมาเพื่อโคโรโบรอบนี้นะครับรูบี้ก็มาถึงแน่นอนนะอ่า สองพันหนึ่งร้อย นะครับเปิดยันการันตีนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเปิดอีกหนึ่งรอบอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะต้องเปิดถึงการันตีหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับอ่าซึ่งตอนนี้กบดำผมมีอยู่แค่ยี่สิบตัว ถ้าสมมตินะสมมติว่าเปิดได้ทั้งโยและเลนนะครับ ปัญหาคือจะปั้นตัวไหนดีคือผมจะปั้นคู่แน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวดูข้อมูล Ranger นะครับตอนนี้ข้อมูลนะครับข้อมูลเชิงลึกยังไม่มานะตอนที่ทำคลิปนะครับ อ่ะถามว่าผมอยากจะได้ตัวไหน ไอ ดี เก้า ผมอยากได้โยนะอ่าเพราะว่าโยเป็นสายพลังนะครับคือผมมีตัวของ อ่านี่มีคุณพ่อแล้วไงผมมีอดัมแม็กแล้วนะครับซึ่งตัวของเต๋าเรนนะครับอันเรียกเรนดีกว่าตัวเรนนะครับอาเรนเนี่ย ไอ ดี หลักได้แล้วนะครับทำ hyper max ไปเนี่ยทดสอบ skill เบื้องต้นอยู่นะครับเรื่องของ skill ผมว่ายังดูกลางๆคือเก่งอ่ะใช้คำว่าเก่งแต่ว่าโคโรโบเนี่ยมันจะมีเก่งมากเก่งโหดสุดๆนะครับซึ่ง skill ของเรนเนี่ยผมใช้คำว่าเก่งไว้ก่อนแล้วกันนะมันดูยังไม่จัดมากนะครับแต่ว่าความสามารถ hyper เนี่ยอันนี้ต้องทดสอบอ่ามีคนบอกว่าเอาผมยังไม่ได้ทดสอบนะมีคนบอกว่าทดสอบแล้วติดไม่ค่อยดีนะครับคือกลุ่มความสามารถ hyper พวกเพิ่มแร่ หนึ่งพัน กับหยุด ห้า วินาทีเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัวเกมเขาปรับได้นะครับแล้วเขาก็ปรับไปปรับมาอยู่เรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามันเป็นกลุ่มความสามารถที่ยังไงก็ใช้ได้ดีระยะยาวนะครับเหลือแค่ skill นั่นแหละอ่ะอย่างช้างแอลลี่อย่างเงี้ย skill ดีนะครับแต่ปัญหาคือตายง่ายจริงๆนะครับอ่าเอลิสเพิ่งรีวิวล่าสุดไปนะครับก็ยัง skill ติดดีแต่ก็เริ่มเห็นแล้วว่าเอลิสก็ตายง่ายอ่ะส่วนลูเดียสมันยืนไกลนะครับแล้วก็ skill ป้องกันทีมอันนี้จะเห็นค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยผมเปิดนะยังไงก็เปิดอ่ะเดี๋ยวดูเบื้องต้นกันนิดนึงนะครับตัวของโยเนี่ยมันเป็นตัวชนใกล้นะครับอ่าสายพลังธาตุไฟคือถ้าเกิดเราไม่มองเรื่องของธาตุเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะบอกว่าอีกโดนว่าโดนธาตุน้ำยิงกระจุยนะครับ อ่า skill หนึ่งนะครับ ก่อนนะจะ buff หน้าป้อมไหมนะครับส่วน skill สองอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าดูมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกตัวชนใกล้มันจะเป็น damage ทะลุแล้วก็จะมีป่วนใช่ไหมอันนี้เป็นขัดขวางฮิวเลือดผมว่าก็ก็ได้อยู่นะ อ่าได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะความสามารถ hyper ตามที่บอกแหละนะครับว่าถ้ามันติดไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันมีปรับได้อยู่เรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับเป็นกลุ่มความสามารถที่มันปรับไปปรับมานะครับอ่าพวกประเภททำให้ศัตรูมีปัญหานะครับในเรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยตัวเกมปรับขึ้นลงตลอดเวลานะครับอย่าง combo ตัวหนืดอ่าผมให้ดูไปหมดแล้วอันนั้นน่ะข้อมูลมันต้องเป็นข้อมูลเชิงลึกจริงๆไม่งั้นไม่มีใครรู้เลยนะข้อมูลเชิงลึกชนิดที่ว่าต้องแกะโค้ดตัวเกมมาว่าเฮ้ยเขาปรับนะครับเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันปรับจนต่ำสุดเพราะเหมือนผู้พัฒนาเขารู้ว่าตรงเนี้ยมันโกงมากเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยหยุดห้าวินาทีก็ประมาณนั้นนะซึ่งตรงเนี้ยมีน้องๆหลายคนผมไม่รู้ว่าเล่นมานานหรือยังนะบอกว่ามัน buff เป็นสิบวินาทีไม่ใช่นะครับความสามารถ hyper นี้ยังหยุดห้าวินาทีอยู่นะเพียงแต่ว่าไอ้สิบวิตรงเนี้ยมันหมายความว่าเริ่มเกมมาสิบวินาทีอ่ามันถึงจะเริ่มติดความสามารถไม่ใช่ว่าปล่อยตัวมาสิบวินาทีค่อยติดนะเริ่มเกมมานะครับนี่ประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังมองว่าโยกับเรนนะครับปั้น max ได้แต่พวกนี้มันต้องอย่าง skill เนี่ยก็ต้องใช้ไปเรื่อยๆตัวเกมปรับ buff ได้ความสามารถ hyper ก็ตามที่บอกนะครับว่าอ่ามันก็ปรับไปปรับมาอยู่เรื่อยๆนะอ่ะส่วนตัวจุนนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะผมมองว่ารอบนี้นะครับโคโรโบไม่ไม่ถึงขั้นมีตัวกากอันนี้คือตัวในตู้กาชานะ อ่าแม่นยำ skill นะครับใช้ skill heal เลือดนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper ตายฟื้นคือถ้าเกิดชอบทางเนี้ยจะปั้น max ก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าใช้แรกค่อนข้างจะน้อยนะครับ อ่าตำแหน่งยืนก็ไกลด้วยนะเพียงแต่ว่ามันไม่มีป่วนไงคืออย่าง ไอ ดี ห้าผมเนี่ยตัวลักษณะแบบเนี้ยผมปั้นนะครับตัวนักบวชหญิงในรอบ Goblin Slayer นะครับ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะด้วยด้วยด้วยสายเอ่อด้วยธาตุของ Ranger นะครับที่หลายคนอาจจะชอบนะอาส่วนโฮโรโฮโรนะครับก็เนี่ยมันมีตรงนี้อยู่อ่ะแล้วก็มี Last Attack อยู่อ่ะคือผมก็เลยมองว่าเฮ้ยจริงๆรอบนี้ถือว่าไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบข้ามครับจริงๆไม่มีอะไรมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันครับ เพิ่มโอกาสคู่เทพดูว่าจะได้อะไรบ้าง อ่ะมาลุ้นกันนะครับ อ่าเป้าหมายจริงๆผมอยากจะได้ Ranger ให้ได้ไวที่สุดนะซึ่งหลักๆต้องการสองตัวนะครับโยและเรนอยากได้โยมากกว่านะครับ โยมาหน่อย อ่าอยากได้โยนะครับเพราะว่า อาดัมมี stun แล้ว ผมก็เลยอาจจะไม่ได้ต้องการ stun จากเรนมากนักนะครับ อ่ะมาลุ้นนะเออใครที่สร้าง ไอ ดี ใหม่นะมาพร้อมกับ ไอ ดี เก้าขอให้โชคดีนะสำหรับคนที่อยากจะเปิดนะครับอ่ะไปแล้วตั๋วสิบใบ โอเคดูว่า จะมีต้องออกเกมมารีใหม่ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดสักสองรอบดูก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเวลาเข้าเกมก็จะดูว่ามันขึ้นเป็น Ranger ตัวไหนนะครับแล้วก็เป็นร่างอะไรนะคือมันมักจะได้นะครับอ่ะเป็นความรู้สึกนะ อ่ะไปหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ โอ้โห อ่าแต่ว่ายังไม่ค่อยดีใจมากนักนะครับคือได้ตัวพวกนี้มาขอเป็นร่างธรรมดานะครับอันนี้ไม่เพิ่มโอกาสนะ มาเฉยเลยนะครับ อ่ะมาละหนึ่งตัวนะครับ อ่ามันต้องเปิดเจ็ดรอบใช่ไหมอ่ะผมขอเปิดสองรอบก่อน อ่ะถือว่าได้นะแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะครับ เป้าหมายคือโย โยมาหน่อย โยมาเฮนะเรนมาเฮนิดนึงนะครับ สักหน่อยนะ ดาเนียลอ่ะตัวพวกนี้ผมย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ โอ้โหอาจจะมีการออกเกมสักหนึ่งรอบนะ เพราะว่าเราต้องการตัวเป้าหมายอยู่นะครับ เฮ้ยสักหน่อยนะโอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอรีเกมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะมารีเกมมาแล้วครับหนึ่งรอบครับคือรอบแรกเนี่ยผมเข้ามาเป็นอ่าตัวริวโนสเกะนะครับร่างธรรมดานะครับแล้วก็ได้จุนไป อ่ะรอบนี้โอ้โหอยากได้ Ranger ไวนะ ไอดีหลักเนี่ยผมเข้ามาตอนเป็นโย Hyper นะครับแล้วก็ได้เรน อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นโชคลางนะเป็นความเชื่อนะครับที่ใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่ว่ากันเออแต่ละคนก็จะมีสูตรหลากหลายมากมายนะครับ เอาแค่แบบเปิดแล้วมันได้พอนะ โอ้โหอยากเปิดเกียร์มากกว่านี้ครับ มาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวผมก็รีอีกนะครับอ่า อ่ะเปิดสองรอบก่อนละกัน โอ้โหรอบนี้เน่าเลย เน่ามาก เจ็ดดาวล้วน โอ้โห รีอีกรอบถ้าจะดีกว่านะ มารีกันอีกหนึ่งรอบนะครับอ่ะรอบนี้เข้ามาเป็นตัวของโย Hyper นะ อ่ะถ้าตามหลักแล้วเนี่ยมันจะต้องได้เลนนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับอีกสี่รอบไม่อยากจะเปิดหมดนะ อ่ะแต่ถ้าเกิดไม่ได้มันก็ต้องตามนั้นนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ตัวเป้าหมายเลย เออมันต้องเปิดถึงการันตีนะครับขอนะอย่า อย่าได้ตัวซ้ำเอาแค่นั้นพอ มาหน่อยไหม ต่อไหม มูนวันเดอร์ โอ้โห นักดำน้ำอัศวิน ฮึบโอ้โห อะไรเนี่ยอ้าวมาแล้วโย แน่นอนครับโยจะต้อง max แน่นอนนะครับอ่ะผมเข้าเกมมาเป็นโย Hyper นะอ่าไอดีหลักเนี่ยผมเข้าเป็นโย Hyper นะครับแต่ได้เป็น อ่าได้เป็นเลนนะครับได้เป็นเลนนะแต่ว่าเปิดแค่ตัวกาชาอย่างเดียวนะโอ้ถ้าเกิดผมถล่มเปิดรูบี้ที่ไอดีหลักเนี่ยไม่แน่นะโยอาจจะมานะโอเคครับเป้าหมายเรียบร้อยนะครับ เอายังไงดีนะครับ เอายังไงดีนะครับใจก็อยากได้เพิ่ม อ่ะซัดยาวไปเลยแล้วกันอ่ะไม่รีเกมนะ อยากเปิดเกียร์นะครับผมอยากเปิดเกียร์นะ โอ้โหอันนี้คิดหนักนะครับ เพราะว่า ไอ ดี เนี้ยไม่มีเกียร์เลยนะครับ เอางี้ดีกว่า โอ้โหอ่าผมยังมีการดันลีกได้อยู่นะครับ อยากจะเปิดเกียร์นะ เออเพราะว่าตัวเป้าหมายที่เราอยากได้ผมอยากได้โยมากที่สุดนะแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวทาง damage อ่าตัวทาง damage ครับ โอ้โหเอาไงเนี่ยเหลือแปดร้อย ruby นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว เปิดไปแล้วห้ารอบอ่ะอีกสองรอบเองอ่ะถ้าเกิดเปิดสองรอบก็โหไม่เหลือไม่เหลือเปิดเกียร์แน่นอนนะอ่ะผมขอเปลี่ยนเป็นเปิดเกียร์แล้วกันนะครับเพราะว่าหกร้อย ruby นะครับถ้าผมดันลีกหรืออะไรอีกเนี่ยไปรอเพิ่มโอกาสอีกทีนึงก็ยังทันนะ อ่าอย่างน้อยก็ได้มีตัวรีวิวนะครับอ่ะผมขออนุญาตไปเปิดเกียร์แล้วกันเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้เกียร์มันเน่ามากจริงๆนะครับ อ่ะเพิ่มโอกาสเกียร์นะครับอ่ะซึ่งเกียร์ เออมันเป็นเกียร์ตกแต่งนะ ตกแต่งก็จะเป็นทางเสริมนะครับอ่ะซื้อเป้าหมายก็คือ เวลารอทักษะนะครับอ่ะลุ้นกันขอเปิดเกียร์ก่อนนะ ถ้าได้เกียร์ดีๆมาสักนิดนึงนะครับเกียร์กบก็เอานะครับ เอาแบบรอบเดียวติดเกียร์ดีๆมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะย้อนไปเปิด Ranger นะ โอ้โห ดูทรงแล้ว เออ พูดไม่ออกว่ะเอาจริง อ่านี้ได้ค่าดีหน่อย โอ้โห โอ้โหอ่ะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจกลางอากาศกลัวว่าจะเน่านะเปิดไปถึงการันตีเลยดีกว่ามานะครับเพราะว่าขาดอีกแค่สองรอบเออแล้วเดี๋ยวเอา Ranger ตัวดีๆนะครับใส่เกียร์ฟรีนั่นแหละเล่นไปก่อนดันลีกไป อ่ะมาสองรอบสุดท้ายเออไหนๆก็ตั้งใจเก็บ ruby มาถึงแบบนี้นะได้เปิดตามเป้าหมายนะครับโอ้โหเกียร์มันแบบ โอ้พูดยากว่ะเกียร์มันแบบนะ มันแล้วแต่ดวงผมมองว่าการเปิด Ranger นะครับสำหรับผมนะ ไอ ดี สร้างใหม่นะครับที่ ruby เก็บถึง สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย มันไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับการเปิดหา Ranger นะครับทุก ไอ ดี ของผมเนี่ย ไอ ดี ลองมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าสร้างรอบ collabo ทุก ไอ ดี เลยนะ อ่า ไอ ดี สองนะครับตั้งแต่อินุยาชาสมัยนู้นเลยนะครับ ไอ ดี สามนะครับเป็นคิริวนะครับ ไอ ดี สี่เป็นสเลเยอร์นะครับ ไอ ดี ห้านะครับเป็นอุลตร้าแมนนะครับ อันนี้ไม่มาเลยเน่าเลยนะครับ ไอ ดี หกนี่เป็นอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อ่าน่าจะเป็น City Hunter มั้งเออแล้วก็ ไอ ดี เจ็ดเนี่ยเป็น Attack on Titan มาจำไม่ได้แล้วลองไปไล่ดูแล้วกัน คือผมเปิดในรอบโคโรโบทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ยังไงมันก็เปิดได้นะครับ อย่างเงี้ยสมมติว่าอย่างเงี้ย ได้โยมาแล้วอ่ะโยแม็กครับ แน่นอนครับ ส่วนเกียร์เหรอ เออเรามีเกียร์ไฟพอดี โอ้แต่ว่าเกียร์ไฟมันเหมาะกับตัวบินนะ โอ้นี่เน่าเลย ตัดสินใจถูกวันนี้ <laughs> วันนี้ โอ้โห ดูมันทำครับอ่ะแต่ว่าก็ต้องเปิด เพราะผมมองว่า นี่ตรงนี้คือเป้าหมายนะครับ อ่าก็คือหีบสุ่ม Ranger นะครับมาสุดท้ายก็ต้องเปิดยันการันตีนะ สุดท้ายเดี๋ยวผมดันลีกอ่ะเพราะว่าลีกสูงสุดเนี่ย อ่า เป็นเพชรสามไหมอ่าเดี๋ยวผมดัน เพราะว่ามีตัวบินด้วยนะครับ ดันถึงเพชรหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวได้ ruby มานะครับ ก็ไปเปิดเกมต่อนะครับ ส่วนตัวกาชาระหว่างทางเดี๋ยวตัวเกมแจกอีกเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นเล่นนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับ ว่าตัวที่เราอยากได้ต้องเล่นนะ อยากได้เล่นครับ อยากได้เล่นต้องได้เล่นฮึบ โย โอ้ยทำไมถึงแจกซ้ำ แจกซ้ำแบบนี้ผมแยกเป็นสองตัวนะอ่าเพราะว่าความสามารถ hyper นะครับผมทำให้ดูไปแล้วนะครับว่าใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็สลับเป็น hyper เนี่ยมันก็ร่วมติดได้ โอ้โหเอาจริงๆนะ ไม่ถือว่าผิดหวังแต่ก็ไม่ได้ถือว่าได้ตามที่คาดหวังนะ อ่ะก็ถือว่า โอเคแหละ เออ อ่ะเปิดต่อเลย เอาไปเลยในในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของ ไอ ดี เก้า โดยตรงนะครับอ่ะฉะนั้น เปิดนะครับกาชาพอยต์อ่ะเปิดกันสองรอบ หากบดำนะครับหากบดำนะ เพราะว่าเกิดสมมติไม่ได้ดิเราต้องเผื่อไว้ก่อนผมจะไม่รีบทำอะไรแบบนี้นะครับอ่าเราจะไม่เล่นด้วยความโมโหนะเพราะว่าบางทีสมมุติว่าเราอาจจะมีของอยู่แค่ชุดเดียวเท่านั้นเงี้ยแล้วเราไปรีบเปิดมากเกินไปอ่ะแบบโมโหเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราอาจจะได้ตัวที่ต้องการพอดีนะครับหลายคนเป็นแบบนั้นนะไม่ค่อยอยากให้หัวร้อนแบบนั้นนะครับ แต่นี่อุ่นแล้วนะ <laughs> อุ่นแล้วนะผมรู้สึกว่าไอ้ตู้กบเนี่ยหลังๆมันแบบว่า ไม่ค่อยชัวร์แล้วว่าแบบการันตีนะกบดำแปดดาวหนึ่งตัวนะครับจริงๆไม่ได้การันตีนะหมายความว่าส่วนใหญ่มันมักจะออกอย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำหนึ่งตัว ไอ้นี่ไม่ค่อยจะออกนะครับ เฮ้ยสักตัวหนึ่งเถอะ โอ้โหโคตรเกลียนเลยโคตรเกลียนเลยครับโหอันนี้น่าเกลียดมาก สองรอบไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว เอา Ranger ที่มีอยู่ครับดันลีกอ่ะเดี๋ยวจะดันลีกน่าจะเพชรหนึ่งอ่ะน่าจะได้ นะครับอ่าเดี๋ยวหาเวลาเหมาะเหมาะสักนิดนึงนะ อ่ะโอเควันนี้ก็ตามนี้ครับอ่าเป้าหมายของเรานะครับก็ตามตามที่คาดนะแล้วผมก็ตั้งใจอยากจะได้โยนะอ่ะสุดท้ายก็ได้โยจริงๆครับ ส่วนเลนไม่เป็นไรเลนเดี๋ยวไปรีวิวที่ ไอ ดี หลักนะครับ อ่าส่วนตัวของจุนนะจุนนี่ใช้แน่ๆแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว buff นะผมก็จะไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับก็คงจะเหลือ อ่าตัวที่น่าสนใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตีบวกไปเท่านี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวอาจจะมี ไอ ดี รองผมเปิดอยู่แล้วนะยังมี ไอ ดี นะครับที่อยากได้ตัวแบบนี้นะครับก็คืออ่าหยุดนะครับห้าวินาทีนะครับอ่าเพื่อที่จะมา combo นะ ไอ ดี ที่มีดูเดียสมีเอลิสครับหรือมีเอลิสอย่างเดียวนะครับอ่าหรือมีช้างเอลลี่นะครับยังต้องการเปิดตามล่านะหาทั้งโยและเลนนะ อ่าซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวเดียวนะครับก็คือโฮโลโฮโลนะครับ อ่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ นี่เพราะว่ามันมีทั้ง damage นะครับมีอ่ากระเด็นครับแล้วก็ stun นะอ่ะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งรอดูครับถ้าสมมติว่า อ่าสมมติข้อมูลเกมเชิงลึกออกมาไวนะครับก็ อาจจะรีวิวอาจจะรีวิวนะอาจจะรีวิวตัวของเรนนะครับที่ ไอ ดี หลักอ่าเพราะว่ามันมีเรื่องของ buff ตีพื้นที่อย่างตอนเอลิสออกมาใหม่ๆเนี่ยตัวเกมมีการ buff นะครับให้อ่าการตีพื้นที่เนี่ยมันกว้างกว้างขึ้นกว่าเดิมคือเดิมมันจะเหลือประมาณแบบอ่าเก้าสิบจุดแล้วนะอ่าตอนเอลิสมาเนี่ยเขามีการ buff ขยายออกมาอีกแล้วสุดท้ายก็ nerf กลับมาที่เดิมเออนี้เป็นตัวอย่างนะซึ่งอันเนี้ยมันออกมาตัวเรนเนี่ยมันอาจจะขยายให้ buff ตีพื้นที่กว้างขึ้นมาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอรอดูข้อมูลเชิงลึกนะครับอ่ะเพราะว่านะตอนนี้ที่ทำคลิปข้อมูลเชิงลึกยังไม่ออกนะอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกคลิปนึงนะกันนะครับว่าอาจจะเป็นคลิปเปิดกาชาต่อนะครับหรือว่าจะรีวิวเลนคือผมจะยังไม่รีบรีวิวเพราะว่าผมต้องการหาข้อมูลเชิงลึกแล้วก็ทดสอบให้มันละเอียดนะครับว่าอ่ะ Ranger นะครับใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะไม่อยากจะรีวิวแบบลอยๆนะอ่ะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูอีกคลิปหนึ่งของวันนี้นะครับว่าอ่าจะรีวิวเลน Hyper Max ครับหรือว่าเปิดกาชาต่อไปก่อน อ่าโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับใครไม่ชอบก็เก็บ ruby เก็บตั๋วเอาไว้ได้นะเพราะว่า Ranger อย่างที่บอกเดี๋ยวมันก็มีตัวใหม่มาอยู่เรื่อยๆนะถ้าไม่ชอบรอบนี้ก็แค่ข้ามนะครับถ้าใครบอกว่าไม่เก่งก็แค่ข้ามจบเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ